อ่าก็กราบสวัสดี นะนะนักตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็โอ้โห ทุกคนไม่ได้เจอบรรยากาศอย่างนี้นานแล้วนะครับผมเฮ้ยไอเด็กเมื่อวานนี้มันไม่ได้เอาอันนี้ไปด้วยหรอวะ ก็วันนี้มาตกเหยื่อสดนะครับผมแต่บรรยากาศอย่างนี้ ชอบมากเลยอะ คิดถึงบรรยากาศอย่างนี้มากเลยลมนิ่งๆอะไรเงี้ย นะครับผม นะครับตอนนี้เราก็ ลงเบ็ด เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ตอนนี้ครับผมว่าจะ ลองไปหาเดินตกชะโดดูนะครับ ว่าจะมีกัดหรือเปล่านะครับ ชะโดก็กัดยากพอสมควรนะครับที่นี่ ถือว่าเป็น แบบไอ้นี่เลยอะทุกคน มันกัดยากนะครับชะโดอยู่นี่ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวรอรับชมตอนที่ปลากิน เหยื่อสดเลยนะครับผมไป let's go คันแรกครับ ดูดิฟองขึ้นเลย ไปแล้วไปแล้วเนี่ยนะ มันอันนี้อันนี้คือมันกินอยู่นะครับผม สายจะวิ่งตอนไหนยังไม่รู้เลยนะครับ วิ่งละวิ่งละไปแล้ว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 อ่ะผมจะปล่อยให้มันลากไปเลยนะครับผม ผมว่ามันอยู่แล้ววะ วัดสวนนี่อุ้ยหลุด ไม่หลุดครับอยู่ อยู่ อยู่ ตัวนี้ยังอยู่ครับ ไม่รู้ไซส์ถึงโลหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ถึงโลแล้ว อันนี้มันหลายโลแล้วอันนี้มันหลายโลแล้ว เฮ้ยอย่า ใจเย็น ใจเย็น อันนี้มันมันหลายโลแล้วครับทุกคน ไอ้เหี้ยสี่ห้าโลอีกแล้ววะเนี่ยเฮ้ยจริงเหรอ โอ้โหจริงครับ ไซส์ big อีกแล้วครับทุกคน อือหือ ไซส์นี้ไซส์ใหญ่อีกแล้วครับ ไซส์ตัวนี้ประมาณสี่โล ประมาณนี้ เฮ้ย สามสี่โลประมาณนี้นะครับ ถือว่าใหญ่นะครับ โอ้ยเอาอีกแล้ว โอ้ย gripper อยู่ รถ โอ้โหมาแล้วครับ ตามหาไซส์ใหญ่ก็เจอครับไซส์ใหญ่ วันนี้เอาอีกแล้ว หมานอีกแล้วครับ ไซส์ใหญ่มาอีกแล้วครับทุกคน ไซส์นี้ก็ประมาณ สามสี่โลนะครับ ไซส์ big เลยนะครับผมเข้าปากเต็มๆครับตัวนี้ กลืนลงไปอีกแล้วนะครับผม โอ้โห แตกอีกแล้วนะครับวันนี้ ได้มาแล้วตัวใหญ่นะครับ เตรียมดูมันจะเงียบนะครับ เตรียมดูคันพวกนี้มันจะเงียบเลยนะครับผม กำลังจะต่อสายช็อคของ ตกเหยื่อปลอมอยู่นะครับ กำลังต่อสายช็อคเลยทุกคนก็กินพอดีครับ เอา gripper ก่อน เดี๋ยวดูกันก่อนนะครับผมว่า ข้างนี้ทุกคนเป็น เค ซี เค ซี นี่เป็นกิโลนะครับ แต่ถ้าเป็นไอตัวอีกข้างหนึ่งอ่ะเป็นปอนด์นะครับผมผมจะชั่งเป็นกิโลเลยนะครับผมให้ทุกคนได้ดูด้วยกันเลยนะครับ ว่ามันจะกี่กิโล มา ตัวนี้ สามกิโลนะครับ สามกิโลนะครับผมนี่ ก็ประมาณ เออนะครับ ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าปอนด์นะครับห้าปอนด์ก็อีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณ สามกิโลนะครับประมาณนี้นะทุกคนนะ เอาครีมก่อนนะครับครีมก็สั้นนะผมไม่มีตัวยาวครีม โอ้แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ผมจะ จะเอามันออกแบบทนุถนอมนะครับ ขออนุญาตนะ อย่าตายนะเว้ย เฮ้ยอย่ากัดดิโอ้โห ปึ๊บอ่า ไม่ตายแน่นอนตัวนี้ มาอีกแล้วครับ <coughs> สามกิโล ตัวนี้หัวใหญ่ๆบิ๊กๆเลยนะครับ โอเคครับรับชมกันต่อทุกคน แตกอีกแล้วครับวันนี้ไป let's go เจอลูกคอกครับทุกคน ช่อนหรือเปล่า น่าจะเป็นลูกคอกช่อนนะครับ แม่มันตัวโคตรใหญ่นะครับเมื่อกี้นี่พุ่งออกไปนะครับ ตัวใหญ่มาก ไม่รู้ว่าจะกัดเจอรี่เราหรือเปล่านะครับ เดินไปทางโน้นแล้วก็ตกมาทางนี้ เพราะว่ามันอยู่ตรงเหลี่ยมนี้พอดีนะครับ โหดูหมอกดิ ยามเช้านี่แหละทุกคนบรรยากาศ ดีเลยนะครับผม ปลานิลเยอะมาก มัน มันลากไปแล้ว ดู หลุดเอ้ยอยู่ ยังอยู่ อุ้ย ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่อีกแล้ว อือหือ ผมว่าอยู่ฟองอะไร มานี่ โอ้ย โอ้โห พัน โอ้โหพันสามพันเลย อือหือ กิโลอีกวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห มานี่ มานี่ มาข้างนี้มุย อือหือ อือหือ อือหืออย่าใจเย็น ต้องเปิดเบรกเล่นนะครับ เอาขึ้นยากแบบนี้ โอ้โห โอ้โห หืม ไซส์หกโลมาอีกแล้ว เอา gripper ก่อน gripper ก่อน gripper อะไรวะ หืม โอ้โห ไซส์หกโลมาอีกแล้วครับทุกคน เบรกลากยาวมากเมื่อกี้ นะครับ หืม หืม มาอีกแล้วครับ มาเดี๋ยวเราชั่งกันดูเลยนะครับผม หนักครับเหนื่อยด้วยเยอะนานมากโอ้โหติดหมิ่นมากทุกคนเนี่ย ผมให้ดูนะครับ ติดโคตรหมิ่นนะครับแต่ว่าตัวเบ็ดเราอยู่นะครับผม แต่ดูทรงแล้วมีง้างแหละ เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยว <coughs> เราเอาตัวเบ็ดออกก่อนนะครับผม แต่ดีนะมันติดตรงนี้มันจะได้ไม่ตายง่ายนะครับ กี่ปอนด์ สี่โล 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 ห้าโลพอดีทุกคน ห้าโลกว่านะครับ มาอีกแล้วครับไซส์ที่สองโอ้โห big big เลย เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องก่อนนะครับ ผมให้ดูทุกคน แป๊บนึงนะ โอ้โห ดูกล้องดิ เกินไป อึ๊บมา เห็นไหม เช็ดกล้องแป๊บนึงนะครับ มาอีกแล้วครับไซส์นี้ โอ้โห นี่เลย ตัวที่สองนะครับไซส์นี้ก็ ไซส์ใหญ่พอสมควรนะครับผม วันนี้เป็นวันอะไรของผมวะเนี่ย มีแต่ปลาใหญ่เข้านะครับ แต้มที่สองนะครับผมมาแล้วนะครับผมก็ โอเคครับทุกคนเดี๋ยว โอ้ ทำไมหน้าผมดำจังวะ <laughs> เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อนะครับเดี๋ยวจะกู้บทเลยนะครับผมเพราะว่ามันพานลากสายมาบทแล้วนะครับผม โอ้คันนี้เกาะแน่เลย โอ้ย เอ้าครับ โอ้อะไรวะ คันนี้เป็นเป็น ตัวแรกที่เราได้นะครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตกู้อ่ะ โอ้โห ผมไม่อยากให้มันเกาะเลยอะ ทุกคน ตัวเบ็ดผม ไม่มีแล้วนะ เอาขึ้นมา เออ เอาขึ้นมา ปึ๊บอืม ดูดิ พันอะไรต่ออะไร เยอะแยะ โห พันนะครับ เยอะมากเลย เฮ้ยนี่ไง สวยเลยตัวเบ็ดอีกอันนึงอยู่นี่ครับ โอ้โหมันลากมาติดกันหมดเลยนะครับผม ตัวนี้ถือว่า แบบ ดุเดือดเหมือนกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยว ขอทำอะไรเสร็จก่อนนะครับผมทุกคนรับชมต่อนะครับผมไป let's go